อะไร
ถ้าตา ถ้ายายกุ้งเป็นห่วงอะตาน่าจะเป็นลูกบาสแล้ววะ
น้ำยาล้างจานเหรอนั่นน่ะไม่ใช่เหรอ ไปหรือเข้าไปข้างในแล้วไม่รู้
แล้วก่อนนะ
ผมโยนโยนไว้ข้างในอ่ะ
มาอะไรอ่ะ บอกแล้วค่อยๆคุยกัน
มาเป็นถุงเลยแหละเต็มถุงเลยแหละน้ำยาล้างจานอ่ะนี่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 
เออ เอาแล้ว
แอบก็ไม่บอก
เออ
อื้อหือ
เมื่อก่อนละขี้เท่า
แอบเอาถุงยามาแอบไว้อะ
ไม่แล้วมีขวด
ไม่รู้
ยังยังยัง
มันออกเลยล่ะกระมังเป็นกระมังแล้ว
มันก็กลัวจริง เดี๋ยวมันไว
เมื่อวานขึ้นหน่อย
ต้องตามหาเอาเองละเพราะที่มันจัดการใส่ถุงแล้วก็ใส่ตู้หมด
ๆอะไร ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียไง
ไม่นะใส่กระมังมันไม่มีที่จะใส่
ห้าเองเลย
เต็นท์
ไม่เป็นไร
เต็นท์ไฟไหม้
เอก
ไม่เอา
เต็นท์ไฟไหม้ไม่ได้ไปที่กลางเต็นท์เดี๋ยวนอน
ผมกินก่อนแล้วผมกินไม่เหมือนชาวบ้านแล้ววันนี้
อืม
เฮ้ยดูไปหลัง